สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการใจสู้บู๊โปรนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Golf Festival เชียงใหม่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 16 นะครับ หลุม 16 นี้เรามีแจกเงินรางวัล20,000 บาทถ้าโฮลอินวันได้นะครับ พาร์ 3สนามกัซซันพาโนรามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ดูกันครับ ผมจะเป็นคนตีคนแรกนะครับ พาร์ 3ระยะ 128 ใช้เหล็ก 8
On แล้ว on แล้ว
เรามากดดันอาต้อยกันต่อนะครับ อาครับ 20,000 บาทถ้าได้จะไปทำอะไรครับ
แจกทุกคนครับ
นี่อาพูดแล้วนะ ออกรายการด้วยนะ โอ้ สนามพาโนรามานี้ก็คือน้ำเยอะมากนะครับ โอ้โห ตรงเป๊ะ อย่าบอกนะ
สวยครับ สวยงาม
โอ้ทราย
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลครับ
ทรายเต็มคาราเบล
ต่อไปเป็น รองชุ่มนะครับ
โอแน่นอนครับโอแน่นอน
รองครับถ้าได้ 20,000เอาไปทำอะไรครับ
จะไม่บอกเมียครับ จะไม่บอกเมีย
แต่ผมเอาลง YouTube นะครับ ถ้าเมียพี่มาเจอทำไงพี่
จ่ายสดเลยนะฮะ
ครับ
จ่ายสดเลยนะฮะ
จ่ายสดเลยครับ จากแอปพลิเคชัน CaddyQ ครับผม โอ้โห งามครับ แต่ขวาไปหน่อยนึง แต่ว่าออนอยู่ครับ โอเคครับ
โอ้ชายแดนมาก
ต่อไปเป็นพี่ตะนะครับ
ชายแดนก็กลับมาแล้ว
ถ้าได้ 20,000จะทำยังไงครับ อาครับ
20,000ผมจะจ่ายทุกคนเลยครับ
นี่
ผมจะไม่เอากลับบ้าน
จัดไปครับ
เราพูดแล้วนะเราไม่ทำ แต่ไปตกใจเหมือนผมเห็นเนาะ แต่ทุกคนเนี่ยนะทุกคนผมอยากได้
สวยครับ
ตายจริงเว้ยตายหลุมโน้นนะ
<laughs> น่าจะไปตรงบ่อทรายนะครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เราไปดูไฟเลดี้กันบ้างนะครับ
คนนี้วันอยู่คนนู้น
แม่โฮยวันผู้เต็มวันเนาะ
พี่หมอนครับ
ครับผม
ถ้าโฮอินวันได้ 20,000ไปทำอะไรครับ
เอาแจกแคดดี้ทุกคนเลย
เอาแค่ดีฟังไว้นะครับ
ฟังไว้นะครับ แล้วถามพี่หรือยังว่าแจกแคดดี้คนละเท่าไหร่
<laughs> วันนี้แกได้ 2-3 ดีแล้วนะครับ โอ้โหสวยครับ ตรงธงเลยมีลุ้นที่สุดแล้ว อ่อนครับ
ขอบคุณครับคดีเสียใจด้วยนะคะ
โอเคครับ
ไม่ได้สักกำ
คือเมื่อกี้คือฝันไป เพิ่งตื่น
ตื่นละตื่นละ
อยู่ขวาธงกันหมดเลยครับเอ้ยซ้ายธงกันหมดเลยครับ มีคนอยู่ในบ่อทรายไหมครับ
ของอาบ่อทรายครับ
ของอาตกบ่อทรายใช่ไหมครับ
ครับของอาสั้นนะครับ
ของผมตกน้ำต้อง drop ตรงไหนดีเนี่ย
โน่นน่ะโน่นน่ะ ดอกโน่นน่ะโน่นน่ะ
เอ๊ะแต่ผม
ตกน้ำ
<laughs> ตกน้ำไป drop ตรงนู้นก็ได้ครับ
ขึ้นทรายนะ
เป็นซ้าย ซ้ายของหูให้เลย
โอเคผม drop นะครับตกน้ำ ระยะเท่าไหร่ครับแคดดี้
40 หลาค่ะ
40 หลา โอ้นะครับ เราตีฉึกตกไปนะครับ ขึ้นเท่าไหร่แล้ว5แล้ว วันนี้เราถ่ายทำกันหลุมเดียวนะหลุมไฮไลท์ โอ้โหพัดเกือบลง ล้นไปนะครับ
ไปค่ะ
โปนะครับ
เฮ้ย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  เอาได้
รู้สึกจะเมา ผมอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ๆคนอื่นพัดอะไรกันครับพี่ตะพัดอะไรครับพี่
พัดพาอยู่ครับ
พัดพานะครับ โอ้โหสวยครับ โอ้ตกลายนิดเดียว อาพัดอะไรอา
อาพัดกิน
อาพัดกินผมใช่ไหม
กิฟอาก็กินแล้ว
ผมเนาะ เรื่องนี้ของใคร
บรรยากาศนะครับ หมอกควัน PM 2.5 หมดไปนี่เชียงใหม่น่าเที่ยวมากนะครับ
หนึ่งหลุม
สวยครับ โอ้ งามครับผม พาหรือเปล่าครับ
มันเลี้ยวลง
พี่ชุ่มพาใช่ไหมครับ โอ้โห สวยครับ <laughs> เอายังอ่ะ ผมยังไม่ให้
4
โอเค
3
4
ของพี่
ขอลองนะ
ครับ ตกลายครับผม เดี๋ยวมาดูผมกัน ผมกดไปแล้ว
ชานมาเร็ว
มา
ยังไงเก็บก่อน
ครับทุกคนตอนนี้เราจบรายการแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
สวยสวยสวย ใช้ธงหน่อยพอละ